สวัสดีทุกท่านนะครับ สุขใจมันนี่วันนี้ก็ ทางกลับบ้านมี ร้านสวยๆนะครับ ก็อยากจะ แวะทานกาแฟนิดนึงนะครับ เป็นทางเส้นจากอุดรไปบึงโขงหลงนะครับ ก็จะผ่านตรงอำเภอเจริญศิลป์นะครับ มาจาก เส้น สว่างแดนดินนะครับ นะก็คือ ห้วยไร่อีลีน่านะฮะเป็นร้านกาแฟ แต่ว่าผมชอบอันนี้มากเลย นะครับ ทำดีนะนี่ ก็ ถนนเป็นอันนี้สวยนะครับ ถ้าเกิดว่าฝนตก ปล่อยๆหน่อยนี่ กลิ่นดินมันจะออกครับ มันจะหอม อันนี้ไม่รู้ว่า คนในเมืองจะคุ้นไหมนะฮะ เอ๊ะเหมือนจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรด้วยนะนี่มาครั้งแรกนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นู่น เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศครับ นี่เอามาโชว์หรือเปล่า <coughs> หรือว่าขับได้จริง รถในตำนาน GTO นะฮะ ว้าว อันนี้สนามฟุตบอลนะครับ เคยดูในคลิปอยู่ ดูตั้งแต่แรกๆตอนที่ไปตัดไม้เป็นคลิปของช่อง YouTube ช่องหนึ่ง ตอนนี้ก็เป็นสนามที่ดี นี่รถยามาฮ่านะครับ มีแพะด้วยไปดูแพะกัน เผื่อใครอยากให้ อาหารแพะนะ กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7แพะจะชอบอยู่มัน มีแค่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรอีก ครับ คือ ทุกจังหวัดถ้ามีอย่างนี้ก็จะทำให้ ดีมากนะฮะแต่ว่าก็คือมันก็ต้องมีรายได้เนาะคือว่า คือทำแล้วก็คือมีรายได้หล่อเลี้ยง กับองค์กรได้อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือต้องอาศัย จาก ลูกค้านะฮะช่วยอุดหนุนจริงๆนะ ช่วยกันนะครับสำหรับธุรกิจสไตล์นี้เนาะผมว่า มันก็จะทำให้เมืองหนึ่งเมืองก็ไม่แออัดที่เราเห็นว่าเรารถติดเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับผม คือก็ไม่ได้ว่า คนในเมืองก็อย่าว่าเคืองกันนะครับ ว่าแบบโอ้ดึงคนออกจากเมืองแล้วทำให้รายได้ธุรกิจหายนะครับ มันก็ต้องค่อยๆเปลี่ยนไปนะฮะค่อยๆค่อยๆคือตั้งลำธุรกิจนะฮะก็คือคนที่อยู่ในเมืองก็เริ่มขายที่ขายทางก็อาจจะมาซื้อที่สำรองไว้ได้นะฮะซื้อที่ซื้อทางสำรองไว้ได้ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ ในระยะยาวนะที่จะทำให้ คุณภาพชีวิตของแต่ละคนดีขึ้นนะครับ เดี๋ยว ผมอัปเดตให้นะครับว่ามีที่ไหนบ้างนะครับเผื่อจะได้มาอุดหนุนกันทางโซนอีสานเนาะ อย่างตัวนี้ก็อยู่ที่อำเภอเจริญศิลป์ก็จะใกล้ๆทางสว่างแดนดินวิ่งไปทะลุออกไป ทางคำตะกร้าก็คือจังหวัดสกลนครนั่นเองนะครับ คนที่จะไปอุดรจะไปถ้ำนาคาก็แวะเส้นนี้ได้ใกล้นะฮะ สอง ก็จะมีทาง ดีๆก็เด่นฟาร์มก็จะพัฒนาให้เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ กุชินารายณ์นะครับ ก็มีแล้วก็ที่เขาวงก็มีนะฮะอำเภอเขาวงกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็อุดรก็จะมีเส้นทางไปอุดรหนองคายนะครับ ลองไปสืบดูมีหลายที่เหมือนกันที่เป็นสไตล์ นั่งชิลทุ่งนานะครับผมแล้วก็มีเส้น หนองคายวิ่งไปบึงกาฬก็มีนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคน ได้ลอง อุดหนุน ร้านสไตล์นี้ดูนะครับ น่าเตะบอลดีนะนี่เนาะ เป็นตะไงกรุ๊ปนะครับเป็นตะไงกรุ๊ป ทำดีครับผม โอเคเลยปิดคลิปเท่านี้นะฮะก็เดี๋ยวผมเข้าไปอุดหนุนกาแฟ ไม่เชิงอุดหนุนหรอกคืออยากซื้อครับ อันนี้นะ สุดยอด